รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงใหม่นะครับขอบพระคุณมากๆครับ
ครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วย
นะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาเปิดไพ่ล้วนๆเลยไพ่เทพฮินดูล้วนๆเลยนะครับไม่อิงโหราศาสตร์นะอันนี้คือดูซิว่าไพ่อยากจะบอกเรื่องอะไรอันนี้ผมเอาเฉพาะเรื่องความรักอย่างเดียวแล้วกันนะเรื่องความรักนะฮะสำหรับชาวราศีธาตุไฟนะก็จะมีราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูนะเดี๋ยวเราเอาที่ราศีเมษก่อนนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเราในช่วงของเดือนมิถุนายนนะครับสำหรับความรักของชาวราศีเมษนะครับอ่ะนะครับเปิดไพ่มาเลยนะได้ไพ่นะครับพระพรหมนะ คือไพ่พระพรหมก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับคือจริงๆเนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความมั่นคงนะครับเอาละนะครับสำหรับคนที่นะครับเป็นโสดเอาอย่างนี้นะครับ คนที่เป็นโสดเนี่ยคุณมีเกณฑ์นะครับที่จะเจอคนนะครับที่มีฐานะดีนะครับมีหน้าที่การงานดีมีหน้าที่การงานมั่นคง นะอันนี้ก็ยังอยู่ที่ตัวของคุณเองแล้วล่ะนะครับว่าตัวของคุณเองเนี่ยนะครับอยากจะมีใครหรือเปล่าในกรณีคนโสดนะเพราะบางทีเนี่ยไพ่พระพรหมยังบ่งบอกถึงว่าอยากอยู่คนเดียวด้วยนะครับนะนั่นหมายถึงว่าเราอยู่คนเดียวไม่อยากจะไปยุ่งอะไรกับใครนะใครมาจีบใครมาชอบเราก็ไม่เอานะฮะเนี่ยมันออกได้2อย่างนะครับเพราะไพ่พระพรหมเนี่ยแปลท่านแปลว่าไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงอะไรต่างๆบางคนเนี่ยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยการที่เราอยู่คนเดียวเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับฉันละนะฉันไม่อยากจะปวดหัวฉันไม่อยากจะอะไรกับใครละขออยู่คนเดียวดีกว่าอันนี้ก็ได้นะครับนะแต่ในขณะเดียวกันนะครับบางคนถ้าคิดอยากจะมีใครสักคนเนี่ยคุณมีเกณฑ์นะครับที่จะได้คนที่ดีนะครับนะมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินการ งานฐานะอะไรต่างๆนะครับนะอ่ะนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว นะ ดูซิว่าไพ่อยากจะบอกเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ มีคู่ครองอยู่แล้วนะได้ไพ่ปรสุรามโอ้โห นะครับคือไพ่ปรสุรามผมต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับไพ่เนี้ยเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับในเรื่องของการต่อสู้แข่งขันนะครับคุณมีเกณฑ์นะฮะที่จะขัดแย้งนะครับกับคู่ครองไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ วิถีชีวิตที่ใช้ร่วมกันมุมมองทัศนคตินะครับอะไรต่างๆนะก็อยากจะให้อารมณ์เย็นนะให้มีเหตุผลนะครับที่จะพูดจากันคุยกันอะไรกันนะอย่าให้เป็นอย่างนั้นนะอย่าถึงขั้นต้องโอ้โหเนี่ยถือขวานเลยนะพร้อมลุยขาเดินเลยนะแบบ มุ่งเข้าไปเลยเนี่ยอาวุธพร้อมเลยนะธนูอะไรทุกอย่างนะเพราะไพ่ใบนี้ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับนะถ้าเกิดว่าคุณทะเลาะเบาะแว้งกันหนักๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันเยียวยาไม่ได้นะเพราะว่าอันเนี้ยถึงขั้นที่แบบว่าไม่พอใจกันมากๆอ่ะถึงขั้นลงไม้ลงมือกันเลยนะครับนะอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าเหตุผลคืออะไรรู้ไหมเหตุผลคือต่างคนต่างไม่ยอมด้วยตัวเองคิดว่าตัวเองถูกนะ ฝ่ายสามีก็คิดว่าตัวเองถูกฝ่ายภรรยาก็คิดว่าตัวเองถูกนะเนี่ยให้มาจูนมุมมองความคิดเพราะว่า เขาเรียกว่าความหลงผิดนะครับที่คิดว่าตัวเองเนี่ยถูกเสมออะไรประมาณนี้จะเป็นสาเหตุที่ทำให้คนที่มี เขาเรียกว่ามีคู่ครองอยู่แล้วทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับอ่ะนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะอันนี้คือกรณีของคนที่นะครับเลิกลากันแล้วนะทะเลาะกันเรียบร้อยแล้วเลิกลากันแล้วนะดูที่ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคนที่ทะเลาะกันแล้วเลิกลากันแล้วนะครับอ่ะนะครับ ได้ไพ่ เขาเรียกว่า โมหินีนะไพ่ใบนี้เขาบอกว่าคุณจะอยู่กับความเศร้าโศกเสียใจมากนะครับให้คุณเองเนี่ยออกไปสังสรรค์บ้างนะครับให้ตัวของคุณเองเนี่ยนะครับเข้าสังคมนะเปิดหูเปิดตาอย่าจมอยู่กับในความทุกข์นะครับอย่าไปคิดน้อยอกน้อยใจว่าเฮ้ยฉันทำดีทุกสิ่งทุกอย่างอย่างงู้นอย่างนี้นะฝ่ายผู้ชายก็โอ้โหฉันเปย์ทุกอย่างฉันทุ่มเธอทำไมเธอต้องเปลี่ยนไปส่วนฝ่ายผู้หญิงก็ ทำดีเท่าไหร่ก็ไม่เห็นคุณค่านะต่างคิดต่างน้อยอกน้อยใจอะไรกันประมาณนี้นะครับนะไพ่บอกว่าให้เราเนี่ยเข้าสังคมมั่งเปิดโลกทัศน์นะอย่าจมปักอยู่กับสิ่งที่มันผ่านไปแล้วทัศนคติในแง่ลบอะไรต่างๆที่เคยเข้ามาเนี่ยนะครับนะขอให้ปล่อยวางนะแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรประมาณนี้นะอย่าไปทุกข์มากนะกับเรื่องที่ผ่านไปแล้วนะครับเอาละนะก็นะฮะเรื่องของความรักราศีเมษก็จบลงแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรักนะของชาวราศีสิงห์บ้างดูซิว่าไพ่อยากจะบอกเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะจ๊ะ เอาละนะสำหรับชาวราศีสิงห์เดี๋ยวเรามาดูซิสำหรับคนโสดไพ่อยากจะบอกเกี่ยวกับเรื่องอะไรชาวราศีสิงห์ปึ๊บโอ้โห นะได้ไพ่เสสนาคนะ ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะคนที่โสดคนที่ยังไม่มีแฟนเนี่ยนะครับเขาบอกให้คุณเองเนี่ยนะ เสาะแสวงหานิดนึงนะครับเพราะคำว่างูพันหัวเนี่ยนั่นหมายถึงว่าตัวเราเองอยู่ในช่วงที่ช้อยเยอะนะไม่มีแฟนก็อยากจะมีแฟนอยากจะเข้าหาอยากจะจีบคนนั้นอยากจะจีบคนนี้อยากจะอะไรประมาณนี้นะก็ต้องเช็คดูดีๆไอ้เรื่องของความรักมันไม่มีปัญหาเลยผมบอกได้คำเดียวนะฮะแต่ที่มันมีปัญหาคืออย่าไปยุ่งกับคนที่มีเจ้าของนะครับเพราะเราเองมีเกณฑ์ที่จะเจ็บตัวได้นะครับต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับงูพันหัวก็หมายถึงว่าความรักที่มีมากมายเหลือล้นเลยนะครับบางคนเนี่ยเจ้าชู้มากนะคบที4คน5คนบริหารจัดการ7วันนี้มีทุกคนเลยอันนี้คือกรณีของคนที่ก็ต้องบอกว่าอยู่ในกลุ่มของคนที่หน้าตาเป็นที่พึงนิยม นะครับของเพศตรงข้ามก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับก็ต้องบอกว่านะแบ่งเป็นอย่างนี้นะสำหรับคนที่โสดนะครับนะแล้วคุณอยากจะมีแฟนเนี่ยคุณก็ต้องเข้าไปหาสื่อต่างๆนะครับไปดูช่องทางอะไรต่างๆที่เขามีกันอยู่นะฮะคุณก็เข้าไปนะครับนะส่วนคนที่มันมีเยอะจนเกินไปนะครับเยอะจนเกินไปเนี่ยก็ให้บริหารเวลาหน่อยนะครับนะและที่สำคัญเนี่ยอยากจะให้มองในเรื่องของการลักซ้อนนะครับซึ่งบอกตรงว่าข้อนี้นะเป็นอันตรายทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับคือทางโลกเนี่ยถ้าเกิดสามีหรือภรรยาเขาจับได้เราก็อาจจะเจ็บตัวนะครับนะส่วนในทางธรรมแน่นอนอยู่แล้วผิดศีลข้อ3เนี่ยมันก็มีวิบากกรรมเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับนะกรรมของคนที่เจ้าชู้มากๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็นะครับมันค่อนข้างที่จะเสียหายพอสมควรนะก็อยากจะบอกว่านะครับบริหารดีๆแล้วกันนะแต่ว่าเกณฑ์คุณมีเกณฑ์ที่จะเนื้อหอมมากแล้วคนจะเข้ามาเยอะนะครับนะอ่ะนะต่อไปชาวราศีสิงห์นะครับของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วเขาอยากจะ เตือนอะไรกับคนที่มีคู่ครองกันแล้วมีแฟนมีอะไรกันนะ ไพ่บอกได้ว่าเป็นไพ่นะครับสีรามนะครับสีราม ไพ่สีรามเนี่ยเขาต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความระมัดระวังตัว นะครับระแวงนะครับจนทำให้เราทุกข์ต้องบอกว่าอย่างนี้นะคุณต้องไว้ใจคู่ครองคุณบ้างนะครับบางครั้งเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับที่เข้ามานะคุณก็ตีโพยตีพายว่าเฮ้ยเนี่ยมันจะต้อง มีคน มาคิดไม่ดีเกี่ยวเรื่องของความรักเราแน่เลยนะบางทีโทรศัพท์เข้ามาเห็นแฟนคุยนานๆก็เหมาว่าเขาจะต้องจีบกันเหมาเขาจะต้องนู่นนี่นั่นกันอะไรประมาณนี้นะครับเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่วิตกกังวลนะครับและเป็นไพ่ที่เรามัดระแวงนะพระศรีรามเนี่ยกลับมาจาก เป็นเนรเทศนะอยู่ในป่ามาตั้งหลายปีพอกลับเมืองท่านก็ไม่นั่งเห็นไหมมีบัลลังก์อยู่ดีๆก็ไม่นั่งนะครับท่านก็ยืนนะแล้วก็ถืออาวุธพร้อมนั่นหมายถึงว่าระมัดระวังตัวตลอดเวลาถ้าเกิดเอาไปใช้เกี่ยวเรื่องอื่นเนี่ยมันอาจจะมีประโยชน์นะแต่ถ้าเกิดในเรื่องของความรักมันกลายเป็นว่าเราไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันนะครับไพ่อยากจะเตือนว่าคุณต้องรู้จักนะครับผ่อนหนักผ่อนเบานะรู้จักปล่อยวางนะครับนะทำอะไรก็คุยกันด้วยเหตุผลและที่สำคัญนะครับอยากจะให้เชื่อใจกันนะครับนะเชื่อใจกันนะจ๊ะอ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูคนที่เลิกลากันแล้วไพ่อยากจะบอกอะไรกับคนที่เลิกลากันแล้วนะครับนะ เอาละ นะครับได้ไพ่ คุรุมาเนาะนะครับคือไพ่นี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าเป็นไพ่ที่ของตัวเราเองเนี่ยนะหลุดออกมาจากสภาวะตรงนี้ถือว่าประเสริฐที่สุดสำหรับเราแล้วเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความมั่นคงอีกส่วนหนึ่งนะครับเกิดจากตอนที่พระนารายณ์เราเนี่ยอวตารนะครับเป็นเต่าเพื่อค้ำจุนนะครับให้เขาพระสุเมนเนี่ยนะครับที่มีการกวนเกษียรสมุทรกำลังจะล้มนะท่านก็เลยแปลงกายเลยกลายเป็นเต่านะครับนั่นหมายถึงว่าคนที่เลิกลากันแล้วนะครับนั่นหมายถึงว่าต่างคนต่างไปใช้ชีวิตเขาเรียกว่าไลฟ์สไตล์ของตัวเองแล้วเขาบอกคุณไม่ต้องไป อะไรนะไปสนใจแล้วนะต่างคนต่างมีชีวิตต่างคนมีวิถีชีวิตนะครับบางคนเนี่ยเลิกลากันแล้วยังห่วงนะว่าเขาจะอยู่ยังไงยังไงคือเรายังอะไรอาวรณ์เขาอยู่บางคนนะไพ่บอกว่าไม่ต้องเอาอะไรอาวรณ์แล้วนะครับนะเพราะว่าเราออกมาอยู่ในจุดที่มันดีที่สุดสำหรับเราแล้วนะออกมาเนี่ยมีทั้งความสุขมีทั้งชื่อเสียงนะครับอะไรต่างๆนะก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดมันถึงเวลาที่มันต้องเลิกกันแล้วนะก็อยากจะให้ตัดกันไปเลยนะครับนะอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้นะไม่เป็นศัตรูกันนะแต่ว่าเราอยู่ของเราเนี่ยนะครับอยู่ของเราอย่างคนเดียวเนี่ยมั่นคงและมีความสุขมากกว่ากรณีคนที่เลิกไปแล้วนะไพ่ก็อยากจะเตือนเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้นะจ๊ะอ้าวนะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับของสำหรับชาวราศีธนูนะดูซิว่าท่านอยากจะบอกเกี่ยวกับเรื่องอะไร เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันต่อดวงความรักของชาวราศีธนูนะสำหรับคนโสดนะไม่มีใครเลยนะดูซิว่าไพ่อยากจะบอกเกี่ยวกับเรื่องอะไรสำหรับคนโสดนะครับไพ่คนโสดเขาเรียกว่าเป็นไพ่จันทรานะครับนะไพ่จันทราเขาบอกว่าอย่างนี้ครับมันเป็นช่วงที่ตัวของคุณเองเนี่ยนะครับอยู่ในช่วงพิชิตใจนะครับซึ่งมันสามารถมีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอารมณ์เหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะคุณเนี่ยเข้าไปจีบใครตอนนี้คุณอย่าคิดว่าคุณ สมหวัง 100% นะต้องบอกอย่างนี้นะเพราะไพ่พระจันทร์เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความสมหวังนะครับส่วนหนึ่งนะผิดหวังส่วนหนึ่งนะครับนะก็คล้ายๆกับคนที่รัก นะเราเนี่ยรักนะครับเขาไม่ชอบนะแต่ไอคนที่ชอบเราเนี่ยเราไม่รักนะคือเป็นไพ่ที่สมหวังครึ่งหนึ่งผิดหวังครึ่งหนึ่งนะครับไพ่ก็จะบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยนะต้องใช้ความมุมานะเพียรพยายามเพิ่มอีกนิดนึงนะครับถ้าเกิดคุณรักใครคุณชอบใครนะครับหรืออะไรยังไงเนี่ยนะครับนะอย่าคิดว่าที่ทำไปตอนเนี้ยมันพอแล้วนะมันยังต้องทำได้มากกว่านี้อีกนะครับเพราะไพ่ตรงเนี้ยมันเป็นไพ่แบบเหมือนยังกักกักอะไรยังไงอยู่นะไปจีบคนนี้นะก็ใช่ว่าเขาจะคุยกับเราคนเดียวนะเขาอาจจะมีใครอะไรยังไงเนี่ยจนที่บางทีทำให้เราเหนื่อยเราท้อนะจนบางครั้งเรามีความเฮ้ยไม่เอาแล้วเว้ยเลิกดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับก็ปรากฏว่าเขาก็มาให้ความหวังอีกนะมันจะอยู่ในวังวนประมาณเนี้ยไอตอนจีบก็เฉยๆพอตอนจะไปก็มาพูดให้เราคิดว่าไปไม่ได้อีกแล้วนะครับนะเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงประมาณนี้นะครับก็ต้องบอกว่าอย่าไปคิดอะไรมากนะทำเท่าที่ทำได้นะครับอะไรจะใช่คือคนที่ใช่ยังไงมันก็ใช่นะครับถ้าคนไม่ใช่เนี่ยยังไงมันก็ไม่ใช่นะครับนะก็เอาประมาณนี้ละกันเนาะเราก็อย่าไปทุ่มเทอะไรไปมากเพราะไพ่บ่งบอกว่าสำเร็จครึ่งนึงนะครับนะแล้วก็ผิดหวังครึ่งนึงอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับสำหรับคนที่ มีแฟนอยู่แล้วนะมีครอบครัวมีแฟนอะไรเงี้ยนะไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธนูนะครับได้ไพ่วรูหะนะครับนะไพ่วรูหะเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่บรรลุ นะครับบรรลุเป้าหมายนะครับด้วยความเพียรพยายามนะครับสำหรับคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับความรักของคุณเนี่ยจะสมบูรณ์นะครับนะหรือ perfect เนี่ยนะมันจะต้องเป็นในมุมมองหรือทิศทางที่เป็นทิศทางเดียวกันนะครับไพ่วรูหะเนี่ยเป็นไพ่ที่ตามหาคัมภีร์นะครับที่ถูกมารขโมยไปพระพรหมไหว้วานให้หาท่านเนี่ยหาหมดเลยนะครับจนทั่วโลกจนท้ายที่สุดท่านก็เจอเปรียบเสมือนความรักของเรานะครับนะถ้าเราเนี่ยดำเนินชีวิตเนี่ยหนึ่งเลยเนี่ยเราจะต้องมีเป้าหมายชัดเจนนะครับเราต้องมีการดำเนินชีวิตเรื่องของความรักนี่ชัดเจนเพราะว่าบางคนเนี่ยนะครับมีเงื่อนไขอยู่เหมือนกันนะครับบางคนเองนะคบคนเพื่อต้องการที่จะ ฐานะ นะครับดีขึ้นการเงินอะไรงั้นดีขึ้นนะครับนะบางคนเนี่ยก็คบกันนะครับเพื่อเชิดชูเกียรติอะไรประมาณนี้นะครับก็ไพ่เนี้ยเขาเรียกว่าไพ่ให้จูนกันนะครับเพราะบางคนเนี่ยเป้าหมายต่างกันไม่เหมือนกันบางคนเนี่ยสนใจไปเกี่ยวเรื่องของทางธรรมนะก็ไม่ทำมาหากินมากเท่าไหร่ก็คือพวกเนี้ยทำมาหากินแบบว่าพอเพียงนะครับกับอีกคนนึงนะครับหาแต่เงินอย่างเดียวนะชอบเงินแบบคิดอะไรก็เป็นเงินเดียวทีเนี้ยเขามาเป็นคู่กันนะครับทีเนี้ยไพ่เนี่ยบอกว่าให้จูนเข้าหากันโอเคคุณทางธรรมนะอย่างน้อยคุณต้องหาบ้างแหละยังไงก็ต้องช่วยครอบครัวบ้างส่วนตัวของคุณเองเนี่ยนะฮะจากที่หาจนหามรุ่งหามค่ำอะไรเงี้ยนะก็ลดมานิดนึงให้เข้าใจอีกคนนึงนะครับเขาเรียกว่าให้มันเกิดความสมดุลนะครับและความรักของคุณเนี่ยจะมีความสุขนะครับเพราะบางครอบครัวเนี่ย ไม่สมดุลกันเลยจริงๆนะครับบางคนเนี่ยหาอย่างเดียวนะอีกคนนึงไม่หาเลยนะมันก็จะทำให้ชีวิตความรักเนี่ยมันมีปัญหานะครับก็คือหลักๆแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าให้ช่วยกันนะครับนะช่วยกันทั้งผัวเมียให้ต่างคนเนี่ยต่างมีความรู้สึกว่าไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกันนะมันจะทำให้ความรักของเราเนี่ยสมบูรณ์นะครับเพราะก็มีหลายคู่เหมือนกันนะที่มุมมองความคิดเกี่ยวเรื่องของการดำเนินชีวิตเนี่ยต่างกันเลยนะครับไพ่เนี้ยเราเขาบอกว่าให้จูนกันเนี่ยอันนี้เรามองไปเกี่ยวกับเมื่อกี้เรื่องการเงินการอะไรเงี้ยแต่บางทีเนี่ยมันมองเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกด้วยนะไพ่เนี้ยเขาเรียกว่าอารมณ์ความรู้สึกความโรแมนติกหรืออะไรเนี่ยมันจะต้องสมดุลกันนะมันจะต้องรู้ว่าจุดคนไหนชอบอะไรคนไหนไม่ชอบอะไรเราก็อย่าไปแตะนั้นนะสิ่งที่ชอบเราก็เติมกันเข้ามานะสิ่งไหนที่ไม่ชอบเราก็ละนะครับไม่ว่าจะโมโหหรือขาดสติอะไรก็จะพยายามไปจุดประกายสิ่งที่นะครับทำให้มันมีปัญหาชีวิตคู่อะไรประมาณนี้ก็จะทำให้ความรักนะครับชาวราศีธนูเนี่ยสดใสได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคนที่เลิกลากันแล้วนะใครอยากจะเตือนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะเลิกลากันแล้ว นะอ่ะดูซิไพ่เตือนอันนี้เขาเรียกว่าโคนันทินะครับนะคือโคนันทิเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นไพ่ที่พระศิวะนะกำลัง พา โคนันทินะพาพระศิวะไปแต่งงานพระแม่อุมาทีว่านั่นหมายถึงว่าคุณเนี่ยสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่กับใครได้แล้วนะครับอย่าจมปักอยู่กับอดีตนะครับนะคอยฝังใจว่าเนี่ยนะครับเลิกลากันแล้วฉันจะต้องมีเธออยู่คนเดียวนะด้วยความเชื่อของ ว่าจะต้องมีผัวเดียวเมียเดียวยกตัวอย่างนะครับก็จนแบบ หลุดพันธนาการจากตรงนี้ไม่ได้เลยนะครับด้วยความที่ฝังหัวอย่างเงี้ยไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงก็เราก็จะรักมั่นอยู่อะไรประมาณนี้นะคือไพ่บทเนี้ยคือไพ่เนี้ยเป็นไพ่ที่น่ายินดีนะครับเขาเรียกให้คุณเองเนี่ยนะครับเริ่มมองหาคนใหม่ได้แล้ว นะครับหรือใครก็ได้เข้ามาเติมเต็มทำให้คุณเนี่ยคลายวิตกกังวลนะครับเปิดโลกทัศน์นะครับนะเปิดโอกาสให้กับตัวเองที่เข้ามาส่วนคนที่เลิกลากันแล้วก็เป็นเพื่อนกันได้นะครับเลิกลากันได้นะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเกลียดกันอะไรประมาณนี้แต่ว่าก็ต่างคนต่างอยู่ไปนะครับนะเพราะไพ่แบบนี้เขาเรียกว่าเนี่ยไพ่โคเดมพิพาพระศิวะไปแต่งงานน่ะนั่นหมายถึงว่าให้คุณเริ่มชีวิตใหม่อะไรใหม่ได้แล้วนะครับประมาณนี้นะจ๊ะเอาละนะครับก็เรื่องของนะครับความรักของชาวราศีธาตุไฟก็เรียบร้อยแล้วนะราศีเมษราศีสิงห์และก็ราศีธนูครับผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยทุกท่านนะครับประมาณนี้เอาละนะยังไงก็นะครับขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับนะก็ต้องบอกว่าช่องผมเองนะครับก็เหมือนจะถูกปิดกั้นจริงๆแหละนะครับนะถ้าท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดเลข1เลข2เลขอะไรก็แล้วแต่เลข5เลข9อะไรก็แล้วแต่ว่าเราชอบเลขไหนแล้วก็นะครับกดเลขไหนก็ได้เพื่อเป็นการตอบโต้ทำให้ YouTube เห็นเพราะผมเองเนี่ยช่องหลักเนี่ยผมมีคนติดตามอยู่ 100,000 นะประมาณ 8,000 9,000 นะครับนะคลิปที่ผมทำไปเนี่ยช่องเนี้ยมีคนดูประมาณ 3,500 นะครับนะกับอีกช่องนึงอ่ะนะครับ ข้อมูลเหมือนกันเลยนะคลิปเดียวกันเลยนะครับมีคนติดตามอยู่ประมาณ 3,500 นะมีคนดูหมื่นนะเนี่ยผมเลยเอะใจว่ามันใช่แน่ๆต้องโดนปิดกั้นอะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะครับนะยังไงก็ขอความกรุณานะครับช่วยนะครับแสดงความคิดเห็นให้ผมนิดนึงนะจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับเอาละนะยังไงวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับให้ทุกท่านเจริญด้วยอายุวรรณสุขะพละรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ